คือของมากับเขากัน หืม
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องแม่ส้ม ชาแนล นะคะ มื้อนี้ก็มีหมูกินนะคะ มากินกับข้าวกับคุณสามี เปลี่ยนบรรยากาศนำบรรยากาศบ้านเฮามาให้เบิ่งบรรยากาศสวยๆ
อ๋อเขามาแล้วเอามา ใส่เมื่อเลย
เมนูที่กินมื้อนี้ก็คือตำส้มตำใส่หอยดอง กินบ้านเฮาบรรยากาศบ้านๆเฮาช่วงกักตัว
ขอบคุณนั่นแหละ
เหรอ
จ้า
โอ้ยไก่เห็นแค่เนี้ย ป้าด ไข่เค็มใช่ปะ
นี่เป็นนะ
ไข่เค็มเยอะ
Okay.
มีคนเบิ่งทุกคน
อ๋อมึงเนี่ยนะ
ใส่
อืม อันนี้ไข่ต้ม โอ้โอ้โมแมนกับไข่นั่นแหละแต่ว่าไข่เป็ด แยกข้าวหมากไข่เป็ดแยกข้าวหมากนะคะ เห็นไหมเว้ย
เห็น
มาเด้อ แซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บเพราะเฮ็ดเจ้าของ เอิ้นอิหยังฝูงบินต่ำหลาย ฝูงบินต่ำ
ก็ตับแสบไปด้วยแล้วนะ
จับบ่พ่อ
แสบ
จับบ่
แอมเทแอมเท
แอมบ่
แอมเฮ้ย
พอไอ้นี่อันนี้ภาษาสวยเกินหยัง
แคล
<laughs> แค่นี้ได้ใครอะค่ะ
เทลเทล
<laughs> ใครก็คักก็แคลน เอาเอาเขามอบไปยัง
ฮะ
ก็เขาให้มันป่วยนะคะ หอยยังไง ใหญ่ใหญ่ บอกสอนๆแล้ว
มาเป็นสอดกลางนะ
นี่พักอีกอย่างก็พอ
ผักปลาโดะ
ผักกระโดดคนนะผักกระโดด
อืม
พระอาช่วยเอิ่นเขายัง
ผักปลาโดะ
ฮะ ผักกระโดด
อืมจำอะไรนะเอา
เขาจะช่วยช่วยอีหลีบ่ล่ะ
มันลืมมาแล้วช่วยนะ ไทยลิงลืมไทยลิงลืมแล้ว
บ้าง กับข้าวปุ้นนะคะ
ขนำขนำ
นำ
สวย
มันไก่นะพี่น้องทำนะ
สวยเมืองจันทน์ว่าขนำบ่แม่นบ่
ไก่อยู่บ่
โอ้
อร่อยมากเลยอันนี้พี่เพนทำ
ผัก ผักติ้วติ้วก็แก
เก็บบทถึงมันหยอดอ่อนมันเหมือนไหมอ่ะ เขาจะแยกออกไปให้เนี่ย มันก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ร่างหน้ามั้งผักนะ
เขาอย่าง เตี้ยนะ
อืม คือหมดน่าจะใส่ โอ้ของสดอะไรเลยจากปลาเลยผัก
ผักกับเก็บในป่ากินกินในป่า กินอยู่ในป่านะคะ กินส้มตำในป่านะคะ บู <laughs> ความมีผาคำใหญ่ สมมะเพาะ
ผสมกับผักติ้ว
ผักติ้วใส่แกงเห็ดเอามาแจ่วก็ได้
มันมีเห็ดใส่กับใส่นี่ละ โอ้
เออ
ฝนตกมาแรงไปเก็บเห็ด จะตกอยู่ใส่
จานที่คือ อือหือ มีองครักษ์พิทักษ์ องครักษ์สองอัน มานอนเฝ้าอยู่ องครักษ์มานอนเฝ้า แคลนพะนะ ไข่แท้ๆมันว่าแคลนพะนะ อันนี้ไข่เป็ด
แทนแค่มันเป็นแค่
แคลนแคลนแคลน
แค่ แค่เที่ย
แค่ที่อ่ะ
สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ
ซื้อคือฝรั่งเลยเว้ย
สวัสดีค่ะ
แค่ที่